เฮ้ยพระอุระ สักฝังพระโมคคัลลา
อ่า
เฮ้ยพระควันปิดตาอยู่ข้างหลัง
อ่า
เฮ้ย
น่ากลัว
สองสี่ข้างสักอัคระนะจังงัง
ทำไม
อืม
หน้าผากฝังเทียนก้าเพชรตาแมวอะแปวอะแปว
ไอ้
โอ้โห มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรน้องกูเนี่ย
โอ้สักกันแค่นี้เหรอ
เออ
ถ้ารู้แล้วหลีกทางไป
เดี๋ยวเจอผมมั่ง
เฮ้ย
เฮ้ยมึงสักด้วยเหรอเต๋า
ผมสักด้วย
สักอะไรวะ
เฮ้ยสองปั้นตูเป็นกดถังฝังด้วยแน่เฮ้ยสองรักแร้หมักหมมอมขี้เต่าเฮ้ยกลางสันหลังสักคนแก่นั่งแย่เต่าสองหัวเข่าสักชูชกยกส้นตีน
แล้วเข้าไปหาส้นตีนมันทำไมลูก
เขาเรียกอะ
ถอยเลย
ไม่ถอย เป็นอะไร
ไม่มีอะไรกูเหงา มานี่
ยืนทางโน้นสิคะ
กูก็ตก
เฮ้ยมึงมาช่วยไว้มีใครอีกวะ
เออ
อ๋ออยู่ฝั่งนี้เหรอ
<laughs> ไอ้หน้าอ่อน ทำไมอยากตายหลีกทางพี่ไปดีกว่า
ใช่
เราไม่หลีก
ถ้าหากไม่หลีกวันนี้มือกู
มา
ตายกันไปข้างหนึ่ง
ก็ลองดู
สู้เขานะพี่ สู้ๆนะคะ
แน่จริงหรือเปล่าวะ
พี่หนูช่วยฉันด้วยนะจ๊ะช่วยด้วยนะ
เราตัวเล็กกว่าได้เปรียบเล่นแม่ง
พี่ฉันหยุดก่อนช้าก่อนทำไมใจร้อนไอ้เตี้ย
เฮ้ย โอ้โห ว่าเตี้ย
เจ็บใจ
รูปร่างเหมือนหมากระเป๋า
เฮ้ย
มึงออกกับกู
พวกเดียวกัน
พลังไม่ออกฉากอื่นด่ากูอยู่นั่นนะมึงอะ
พี่ฉันหยุดก่อนช้าก่อน
ว่ามัน
ว่าไง
ทำไมใจร้อนไอ้เตี้ย คิดจะมาปั๊มเขาทำเมียอาบนก็เสีย
อ้าว
นิสัย
นี่ลูกหัวหน้า มาว่าผมเตี้ยเห็นแล้วมันเพลียที่สุด
นี่หุ่นวีเชฟหล่อมันเทพพระบุตร
เยี่ยมมาก
ไอ้ไข่เขาก็หยุดเนอไม่ได้
ไม่หยุดพยศ พี่แชม
หวานเจี๊ยบ
อันนี้จะมา ฮาลด ฮาลา
นั้นก็ออกจากคณะหนูไป
เคลียร์กับมันเลย
ฆ่ามัน
มา
ไอ้น้องจัดการ
ระวังนะจ๊ะ ระวังตัวด้วยนะคะ โอ้โหกลัวเนาะ
น้องพี่
ตายซะมึงอุตส่าห์สักเพชรตาแมว
ตายนะ
เอาให้หนักเลย
สู้มัน
เก่งจริงๆ
อย่าทำมาบนลูก
โอ้โห
ตายซะ
ไม่มีแรงเลยมึงอะ ดูเขาโอ้โห โอ้ย
ตายเลย
หมั่นไส้